สวัสดีครับ ตอนนี้ผมยังอยู่ที่ อิมแพค เมืองทองธานีนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมในส่วนของโซนของใช้ของตกแต่งของที่ระลึกนะครับ ก็จะมีของใช้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ มาจากทุกๆภาคเลยนะครับ ในงาน otop ครั้งนี้เขาก็จัดกันตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมทีละร้านนะครับ ร้านนี้มาจากมหาสารคามนะครับ ก็จะขายเป็นพวกเสื่อต่างๆนะครับ มีทำเป็นกระเป๋าด้วย สวยทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เสื่อเขาก็แปรรูปไปทำเป็นกระเป๋าเป็นรองเท้ากันได้นะครับ มีหลายร้านเลยนะครับ จากมหาสารคาม นี่ก็จะเป็นของจังหวัดมุกดาหารนะครับ เขาก็จะทำเป็นพวกตะกร้าสานต่างๆนะครับ มีเยอะแยะหลายร้านทีเดียว
ไม่เป็นไรนะชาร์จแบต
เดี๋ยวนี้เขามีทำแบบเป็นกระเป๋าสานแบบติดกับรถเข็นล้อลากได้ด้วยนะครับ สวยทีเดียว ขายใบละเจ็ดร้อยห้าสิบเองก็ไม่แพงนะครับ
งานไงคะ
นี่ก็จะเป็นตะกร้าสานต่างๆ นี่ก็ทำจากเสื่อนะครับ จากมหาสารคามเหมือนกันนะครับ โซนนี้มาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ กลุ่มนี้ก็จะเป็นพวกจักสานเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ โซนจักสานเลย มีกระจาดกระบุงเยอะแยะไปหมดเลย ของน่าใช้ทีเดียวตรงนี้จะเป็นกลุ่มจักสานนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมตรงจุดอื่นนะครับ เพราะว่าของใช้นี่จะเยอะ เยอะหลากหลายเลยนะครับ แล้วเขาก็จะแบ่งแบบเป็นโซนๆไป ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนบรรยากาศมาชมเกี่ยวกับพวกดอกไม้ประดิษฐ์บ้างนะครับ ก็เขาก็จะแบ่งแบบเป็นโซนนะครับ อันนี้เป็นดอกไม้ประดิษฐ์นะครับ แต่ทำเหมือนของจริงทีเดียว อันนี้เป็นดอกกล้วยไม้สีสวยเลยอันนี้สวยมากนะครับ ดอกกุหลาบ ส่วนร้านนี้เขามาจากจังหวัดอยุธยานะครับ ก็ทำแบบเป็นพวงมาลัยจากดินหอมนะครับ ทำแบบงานฝีมือครับสวยมากทีเดียว
มันล็อกอยู่อะค่ะ มันเป็นกุญแจอยู่อะ
ร้านนี้มาจากจังหวัดกรุงเทพนะครับ เป็นดอกไม้ดินไทยและผ้าใยบัว จังหวัดกรุงเทพก็มีเป็นงานotopเหมือนกันนะครับ ร้านนี้ก็มาจากจังหวัดกรุงเทพเหมือนกันนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับทำพวกบายศรีนะครับ โซนตรงนี้ก็จะเป็นดอกไม้ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวให้เพื่อนๆชมก่อน สวยงามทีเดียว ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาจังหวัดทางภาคใต้ของเราบ้างนะครับ เขาก็จะมีเกี่ยวกับเป็นโมบาย เป็นเปลือกหอยเยอะแยะเลย มาจากจังหวัดระนองนะครับ ร้านข้างๆก็เป็นของจังหวัดสุราษฎร์นะครับ โซนพวกของใช้ของตกแต่งนี่คือจะมีเยอะและมีหลากหลายมากๆเลย จริงอยากให้เพื่อนๆมาชมด้วยตาของตัวเองนะ เพราะเขาทำแบบสวยทีเดียว และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศของงาน otop City สองพันยี่สิบสาม นะครับ ในโซนของใช้ของตกแต่งนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
อยู่ตรงกลางนี่เธอเดินมาริมแล้วมันอยู่ตรงกลาง